โอเคผมขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายน้อยเรสซิ่งนะครับทุกคนเออแล้วในคลิปนี้ทุกคนเราจะมาทำการรีวิวน้องรัตติการกันอีกแล้วนะทุกคนเออแล้วในคลิปนี้นะทุกคนรีวิวน้องรัตติการด้วยเลยนะครับทุกคนเออเราก็จะได้แบบว่า ครบจบกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับน้องรัตติการของเรานั่นเองนะทุกคนเออก็หลังจากที่เรา อ่าตอนแรกผมเอาน้องรัตติการไปทริปเนาะแต่ก็เอาไปแล้วแหละแต่ก็ไปไม่ถึงฝันนะทุกคนก็อุตส่าห์ว่าจะแบบ ถ่ายคงถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูเนาะเออไปขี่รถเล่นที่หาดอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยแบบว่าเออ นี่เลยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับก็เห็นรูปเห็นวิดีโอเห็น story อะไรของผมก็นั่นแหละแล้วคนก็เรียบร้อยครับโดนนะครับผมน้องรัตติการเรา <laughs> โดนเรียบร้อยเลยนะครับผมเออยังไม่ทันได้ขึ้นหาดเลยเนาะเรียบร้อยเลยนะครับเออติการนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วนะทุกคนก็เราไม่ได้ทำการอัปเดตหรือว่ารีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่าน้องรัตติการในตอนนี้คือเป็นสเต็ปอะไรนะครับผมแล้วก็ทรงตอนนี้เป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะทุกคนแล้วก็อะไหล่ด้วยนะครับก็เราก็จะทำการบอกในคลิปนี้เลยนะทุกคนเออ มา มาไล่กันเลยดีกว่านะทุกคนก็น้องรัตติการของเรานะทุกคนชุดหน้านะทุกคนชุดหน้าเป็นอ่าเอสตองนะครับผมเอสตองเลยนะครับผมอันนี้ล้อเอสตองผมใช้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับก็ หนึ่งจุดสอง แบบหน้าหลังเลยเนาะนะครับก็จะมีเลอะๆหน่อยเนาะเพราะว่ารถผมยังไม่ทำการล้างนะหน้าหลังเลยนะครับอืมแล้วก็ส่วนยางหน้าด้วยคนก็ผมใช้เป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบ นะทุกคน เออวันนี้เลยนะครับผมชุดหน้าก็จะมานี้แล้วเพราะว่าผมเคยทำทรงเชงมาก่อนเนาะเออทุกคนก็น่าจะจำได้นะทุกคนก็ผมเคยทำทรงเชงมานะครับแล้วก็อ่าผมเลยต้องเบิกของเยอะหน่อยนะทุกคน <laughs> เยอะกว่าเขาเลยนะเพราะว่าโช้คหน้าผมก็ต้องเบิกใหม่นะทุกคนแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ เบรกนะทุกคนปั๊มปั๊มล่างนะครับผมใช้เป็น แปดจุดหนึ่ง นะครับผมนี่เห็นไหมเท่ไหมอีผมชอบ แปดจุดหนึ่ง เพราะว่ามันเฟี้ยวดีนะทุกคนเลยมันดูแบบ ทรงมันสวยนะครับแต่ก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนเป็นปั๊มอะไรวะ ลืมอ่ะปั๊มเต่านะทุกคนปั๊มเต่านะครับอืมแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเออให้แบบชุดหน้าเล็กจักหน่อยนะเพราะว่าผมใช้เป็นจานอันนี้เป็นจานเดิมนะทุกคนจานเดิมแล้วก็ใส่เป็นน็อตเลสนะครับอ่าจานเดิมสองเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลนะทุกคนเอออันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลนะครับ อ่ะแล้วก็ลามมาด้วยที่โช้คหน้าตอนนี้ตัดแกนเป็นสี่นิ้วเฮ้ยสี่นิ้วหรือ สามจุดห้า วะเออ สามจุดห้า นะทุกคนเพราะว่าผมสั่งมาเป็น สามจุดห้า นะเพราะว่าสี่นิ้วคือของทรงเชงนะครับผม สามจุดห้า นะครับผมนี่เลยนะครับ อ่าชุดหน้านี้ใครอยากไล่ตามก็ทำได้นะครับผมนี่ อ่าไอตองห้าเหลี่ยมนะครับเรียบๆเลยนะครับผม ก็เปื้อนฝุ่นหน่อยนะเพราะว่ารถไม่ได้ล้างเลยนะไม่ค่อยได้ขี่เลยหลังจากกลับมาจากทริปวันนั้นเนาะเออนะครับผมมาเสร็จแล้วก็ลามมาชุดหลังนะครับผมชุดหลังก็จะเป็น เอส สอง เหมือนเดิมนะครับก็หน้าหลังเลยเนาะ หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะผมเลือกใช้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะว่ามันทรงมันโอเคกว่านะครับผมเออแล้วแบบ เออผมไม่อยากใส่มันเล็กกว่านี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะมันเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินไปนะมันจะเล็กเกินไปนะครับผมเออแล้วก็ยางหลังนะครับอันนี้เป็นเท่าไหร่วะเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนนะ อันนี้ยางเป็น น่าจะวีลับเบอร์นะครับผมใช่ไหมวะเออผมก็จำไม่ค่อยได้นะเพราะผมสั่งมานานแล้วนะครับอ่ายางหลังก็จะเป็น ห้าสิบทับแปดสิบ นะทุกคนก็ อันนี้ถือว่านั่งคนเดียวเนาะแต่ถ้าจะนั่งสองผมแนะนำให้เป็น ห้าสิบทับเก้าสิบ หรือไม่ก็ ห้าสิบทับร้อย เลยดีกว่านะทุกคนสำหรับทรงแว้นเนาะเอออันนี้ผมมาไว้นั่งคนเดียวด้วยนะครับแต่ก็อาจจะจำเป็นด้วยนะครับมีบางจำเป็นที่ผมจะต้องนั่งสองคนก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็นั่งได้แต่ว่ายางมันก็จะอ่อนหน่อยนะครับเพราะว่ายางมันเล็กนะครับแล้วก็ขอบมันน้อยด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนโช้คหลังนะครับอันนี้เป็นแกสซี่แท้นะทุกคนแกสซี่สปริงสปริงแข่งนะทุกคนเออสปริงแข่งแท้นะครับผมก็ความสูงก็จะอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบมิลนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ใส่สามมิลเนาะไอ้สามร้อยมิลเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสูงเกินไปนะครับผมว่าผมชอบอะไรที่แบบต่ำๆอะไรอยู่แล้วเนี่ยเออแล้วทรงแบบเนี่ยทรงคือมันพอดีเลยนะเหมือนทรงเชงนะเพราะว่าผมติดทรงเชงมาไงเออแล้วคือแบบผมติดทรงเชงมาตั้งแต่แบบสองโชคพอตนะทุกคนโชคพอตแท้สองแปดศูนย์แล้วนะเออผมก็เลยแบบเออแกสซี่สองแปดศูนย์ก็ได้ไหมแม่งเท่ดีอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็อาจจะแพงหน่อยนะเพราะว่ามัน มันหายากด้วยนะครับผมแล้วก็กว่าผมจะสั่งมาได้เนาะเออนะครับผมสองแปดศูนย์นี่หมดหมดเร็วมากนะครับผมกว่าผมจะสั่งมานะครับผม นะครับแล้วก็ท่อนะทุกคนก็หลังจากที่ผมเอาไปทริปก็ท่อก็ไม่ได้โดนยึดนะครับก็ ก็คุยกันแล้วนะคนคุยกับเอ่อพี่ตำรวจเขาแล้วนะครับก็แบบกันเองอะเนาะแล้วแบบพี่เขาก็เข้าใจอะเนาะว่าแบบรถเราไม่ได้ขี่มานะครับเออเราแบบยกขึ้นมาเราจะไปทำการประกวดอะไรอย่างนี้เนาะแต่เขาก็เข้าใจแหละครับแต่ว่าเขาก็กวดขันอะไรตามวินัยของเขาเนาะเออ ก็ท่อนี้ใบนี้ก็ไม่ได้ยึดนะครับก็ เอากลับบ้านมาด้วยนะครับผมเออแล้วก็จ่ายแค่เสียค่าปงค่าปรับอะไรอย่างนี้เนาะแบบ นั่นแหละนะครับไม่มีป้ายแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ อะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะมาต่อเลยดีกว่านะครับก็ สวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นของ ดี เค ที แน่นอนนะครับผม ดี เค ที นะครับเว้ยฝั่งนี้แสงไม่ค่อยมีเลยว่ะเดี๋ยวผมขอทำการกลับรถ เดี๋ยวให้ดูแบบชมแบบสวยๆเลยนะครับผมท่ออันนี้ก็จะเป็น พี แอล บี นะเออเกือบลืมบอกไปนะครับ พี แอล บี นะครับเดี๋ยวผมจะเอาป้ายนี้ไปทำสี powder coat นะทุกคนเออเดี๋ยวให้ลูกพี่ลูกพี่พี่ชายเรานะครับพี่เบเล่เรานะครับทำสีให้นะครับมันแบบมันจะได้แบบดูสวยๆนะผมว่าผมจะทำสีฟ้าไม่ก็สีน้ำเงินนะครับไอ้ป้ายเลสเนี่ยเนาะเออเพราะว่าทรงท่อมันมาเลสแล้วไงเออป้ายร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับ ป้ายเดี๋ยวขอทำการกลับเลยดีกว่านะครับกลับรถก่อนไป ทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้ความกลับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออให้แสงมันดูเข้าแบบแจ่มๆหน่อยนะครับมันจะได้แบบดูสวยๆงามนะทุกคนเออมาเรามาต่อกันเลยดีกว่านะทุกคนนี่นะครับฝั่งซ้ายนะทุกคนฝั่งซ้ายก็ ชุดหน้าก็ให้ดูไปแล้วนะทุกคนเออฝั่งนี้ก็จะเป็นบูทแล้วก็เป็นพวกอ่าน็อตลงน็อตเลสเพลาล้อนะทุกคนน็อตเลสเพลาล้อเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบแกนสนามนะเออที่วัยรุ่นเขาชอบใส่กันอะไรตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ อ่าข้างบนก็จะเป็นคลัตช์มือนะทุกคนเออเพราะว่าน้องรัตติกาลเราทำเป็นคลัตช์มือแล้วนะทุกคนนี่เห็นไหมโอ้โหเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับกำทีเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับอืมก็สำหรับคนที่อยากรู้นะว่าของผมคลัตช์แข็งขนาดไหนก็มาดูเอานะทุกคนอ่า นี่เลยนะครับผมอ่า อ่ะแล้วก็ฝั่งนี้นะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าแข้งนะครับผมแข้งซ้ายขวานะครับผมทำเป็นสี powder coat นะทุกคนนะสีน้ำเงินนี้เลยนะแล้วก็ใส่สลักเป็นสีขาวนะทุกคนเอ้ยทำไมไม่เป็นรอยอย่างนี้วะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะทำการทำสีใหม่ด้วยนะครับผมไม่มีอะไร คิดมากมายนะทุกคนเออเพราะว่า powder coat อะเนาะเอาอะไรมากมายนะครับก็สีมันก็แบบเหนียวอยู่นะครับไม่มีทางลอกนะครับเวลาโดนน้ำมันอะไรเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมแล้วก็พักเท้านะทุกคนพักเท้าตอนนี้เป็นไฮยาเตะนะทุกคนอ่าไฮยาเตะต้องมีเสียงนะครับนี่ แจ็คโอ้มันดีว่ะ ก็ถือว่าเป็นพักเท้าที่เอาไว้เลื่อนเล่นแบบมันๆนะทุกคนนี่แล้วก็ไล่เป็นน็อตเลสนะครับก็จะมีบางจุดที่ไอ้ตรงนี้น็อตน็อตผมหายเนาะผมลืมหยอดกันคายแล้วแม่งหายนะทุกคนแต่ผมสั่งมาใหม่แล้วแหละนะครับอย่างไรมันก็ยังอยู่ครบนะทุกคนแต่ตัวนี้หายนะครับก็เลยใส่ไปก่อนนะทุกคนเออแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็เป็น อาร์ม ดี เค ที นะครับอ่าทรงเท่าเดิมนะครับไม่ได้ยืดไม่ได้ไม่ได้แบบยืดหนึ่งนิ้วหรืออะไรเลยนะครับเท่าเดิมเลยนะทุกคนนี่นะ ดี เค ที นะครับดำคลองเตย นั่นเองนะครับผม ส่วนสเตอร์นะครับตอนนี้ผมใส่เป็น สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับผมเออแต่ผมมีแผนว่าจะใส่เป็น สิบสี่ ยี่สิบแปด นะครับแต่ก็รอตอนนี้น้องรัติการรอ remap ด้วยนะทุกคนเออเพราะว่า remap ขึ้น dyno นะครับเห็นทุกคนขอมากันเยอะแยะเลยนะว่าเอออยากเห็นน้องรัติการเอาไปขึ้น dyno ว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ torque กี่ม้า อะไรประมาณนี้นะทุกคนเออมันจะได้แบบดูสมดุลแล้วก็เวลาเอาไปตรงไปทริปอะไรเงี้ยก็จะได้แบบ ขี่สะดวกสบายอะไรอย่างงี้ด้วยนะทุกคนเออนะครับส่วนข้างหลังนะครับผมมาดูข้างหลังกันดีกว่านะทุกคนนี่นะครับข้างหลังของเราก็จะเป็นดุม ซี เอ็น ซี นะครับดุมสเตอร์ ซี เอ็น ซี เลยนะครับผมนี่ สวยไหมทุกคนคิดว่าดุม ซี เอ็น ซี แบบมันเข้ากับรถผมเลยไหม มันเป็นแบบน้ำเงินนะเนาะน้ำเงินเทาอะเนาะผมเลยต้องตัดให้มันเป็นแบบ ซี เอ็น ซี สักหน่อยนะครับเออแล้วส่วนอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าฝาฝาปิดดัมหลังนะทุกคนฝาปิดเบรกนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะสั่งเป็นของ ซี เอ็น ซี มาด้วยนะครับผมเออให้มันแบบเข้ากันเนาะแต่ดุมสเตอร์ดุมล้ออะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำสีนะครับเพราะว่ายังไม่มีแผนที่จะทำอะไรเลยนะครับผม ก็เลยยังไม่คิดว่าจะทำเป็นดุมล้อให้มันเป็นแบบพักไปกว่านี้เนาะ อ่านะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับล้อก็ลื่นอยู่เลยนะครับสเต็ปเครื่องนะคนสเต็ปเครื่องตอนนี้ก็จะเป็น อ่อห้าสิบสามมิลนะครับห้าสิบสามมิลนะครับ วัยรุ่นห้าสามอีกแล้วนะทุกคนสำหรับห้าสิบสามมิลคลัตช์มือตัวนี้นะครับก็แข็งมากนะครับผมดูดิ ดูดิ อึ๊บอึ๊บแต่ผมมันจะมีตัวใส่แบบตัวทุ่นแรงนะครับทุ่นแรงของคลัตช์มือนะครับมันจะเป็นแบบ ตัวต่อกันอะต่อกันตรงสายคลัตช์นะครับผมก็เดี๋ยวจะสั่งมาใส่นะครับมันจะได้แบบเวลาขับขี่ไปไหนก็จะได้แบบไม่แข็งมากเกินไปนะครับจะได้ไม่ปวดมือปวดแขนปวดนิ้วด้วยเวลาไปทริปอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าตอนนี้ก็ได้ทำการสตาร์ทแล้วนะ ห้าสามแล้วทุกคน เปิดให้ดู รถก็จะสั่นประมาณนี้เลยนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้รถติดรถติด เดี๋ยวนะ อ่า มาเดี๋ยวให้ฟังเสียงรอบสักหน่อยนะทุกคน เสียงประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะทุกคนเออพอเราตอนนี้ฝนตกแล้วนะทุกคนเออเดี๋ยวมันจะเปียกนะครับผมต้องราชการให้ชมแล้วนะทุกคนเออหลังจากที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับแต่ก็ลงอยู่นะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับแล้วก็มันจะเข้าเทศกาลวันสงกรานต์แล้วเนาะก็เห็นทุกคน request กันมานะครับว่าอยากเห็นผมไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็ request กันมานะครับผมอาจจะไปโผล่สระบุรีก็ได้นะครับอะไรแบบนี้เนาะโอเคทุกคนก็ไปถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายน้อยเรสซิ่งกันด้วยนะครับจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอผมจับทหารก่อนนะทุกคน มาดูกันนะครับเราลุ้นด้วยกันนะครับผมลุ้นๆไปด้วยกันนะครับไป ประมาณนี้เลยนะครับน้องรัตติกานะครับมารีวิวให้ดูแล้ว นะครับผมโอเคทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆ